เสือภูมิตีน้อยชินครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคครับ
วันนี้มาพีเคเลยอ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
พวกพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วภูมิ
เดี๋ยวกำลังจะสิบเจ็ดนะครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสามกว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอปากีนะยังไม่เคยต่อยกับปากีแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งก็ต่อยปากียัง เขามวยสไตล์
ไม่เข่าอ่ะ
วันนี้มาเจอปากีวางเกมวางแผนให้ดี
เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
เป็นอาเทครับ
ไปยังบ้าง
เสมอครับ
เสมอไปวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดนี้ต่อยร้อยร้อยเก้าเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี่เกินเท่าไหร่
เกินปอนด์กว่าครับ
ครับเดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สามโลสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ร้อยกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
โคราช
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากชาวโคราชและ เอฟ ซี เป็นกำลังใจผมนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชนะด้วยอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับผมโฟวินมาธนบัณฑิตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ใครอยู่ที่เดิมที่ปทุมเรานี่เอง
ครับ ครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมไฟนี้
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอจิ๊กซอว์นะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังเลยอันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยจิ๊กซอว์ยัง
ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวย บูครับ
วันนี้มาเจอจิ๊กซอว์วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ครับก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธก็ไปเดียวล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนิน
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ไปกับสิงห์ดำครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
พลาดไปคะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสองครับ
ก็อ๋อวันนี้ต่อยร้อยสิบสามเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ก็ดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะกับใครนะคุ้มมากี่กิโล
ก็สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
หกสิบเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมเลยอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
พร้อมเอาชนะนะอ่ะวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ ไป
เด่นชัย ศิษย์จิรวิทย์ครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันเด่น
สองอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอพิรพัฒน์
อยู่ที่กรุงเทพเองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ก็
ประมาณ
เป็นปอนด์ช่าง
อ่า
ร้อยสิบสองได้
ถ้าเป็นกิโล
ไม่รู้
ประมาณ
ห้าห้าสองได้
มวย
ห้าเอ็ดห้าสอง
มวยสไตล์
ตีมือครับ
วันนี้มาเจอยิ้มสยามเพราะว่าเคยต่อยกันมาเหรอแต่ต่อยภูธรเป็นไงบ้างตอนนั้น
ครับ ครับ ผัดแพ้ภาษาครับ
อืมวันนี้เข้ามากรุงเทพแต่ตอนเข้ามากรุงเทพยังไม่เคยต่อยกันอันนี้กับเพิ่งมาเจอกันใหม่นะเขามวยสไตล์
ครับ ฝีมือ
วันนี้มาเจอกันนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรอนันต์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดนี่ต่อยร้อยห้าเนาะถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะขึ้นนำเขาก่อนเลย
ครับ
คุมมากี่กิโล
สี่โลครึ่ง
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็ห้าสิบ
คนจังหวัด
สิริครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ฝากชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ ไปได้แบบเดียว
สวัสดีครับยินสยามทอเล่นกวน
ไฟเราซ้อมมากี่วันเด็ก
สองอาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่กับตันเคมบ็อกซิ่งยิม
อยู่ที่
สมุทรสาคร
มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมบ้างตอนนี้
พี่ๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดเข้าสิบแปด
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสี่
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าเอ็ดห้าสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอเด่นชัยเนาะเคยต่อยเขาไหม
เคย
กี่ครั้งละ
สองครั้ง
เป็นไงบ้าง
ชนะกับแพ้มา
อ๋อก็คนละครั้งวันนี้ไฟที่สามเขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอเขาใหม่นะตอนนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ต่อยอยู่บ้านนอก
อ๋ออันนี้มาในกรุงเทพแต่บ้านนอกนั้นปล่อยต่อยหมดเลยอ่าวันนี้มาเจอกรุงเทพเนี่ยคิดว่าวันนี้เอาชนะเขาได้ไหม
ได้
มั่นใจเลย แล้ววันนี้ต่อยร้อยห้า ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เดินอยู่ห้าขีด
ห้าขีดและล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับดวนประแต
ที่
อยู่รังสิต
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะเหมือนกันเวทเท่าไหร่ที่รังสิต
ร้อยสี่
ร้อยสี่ที่ร้อยห้าเนาะไฟนี้คุมมากี่กิโล
ห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบเจ็ดสิบ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอะ
ฝากน้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจเต็มที่
วันนี้อ่ะวันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยนะถ้าชนะวันนี้ขึ้นนำก็สองหนึ่งอ่ะวันนี้ก็ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมสิงห์บุรีสติภายิมครับ
ไฟเนียลซ้อมมากี่วัน
เอ่อประมาณเดือนนิดๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สติภาครับ
อ่าก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละใช่ไหมมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วบ้าง
ใช่ครับ ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆแล้วก็ฝรั่งครับ
อ่าตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดเตะขาเตะเตะแข้งครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรนำชัยไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยยัง
ก็ดูแล้วครับมวย
เขามวย
มวยสไตล์เดียวกันครับ
อ่าวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไง
ก็ รอดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
เอ่อราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
แพรวพราวเพชรแพรวพราวครับชนะคะแนนครับ
เป็นไงบ้าง เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เอ่อร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้ต่อยร้อยสิบสองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตั้งแต่วันนั้นแล้วหายไปไหนมา
ก็ไม่มีรายการเลยครับ
หายไปเลย หายไปกี่เดือนเนี่ย
ก็ที่ไม่ได้ต่อยมาถ้าไม่ได้ต่อยของพีจีดีก็ประมาณ ห้าเดือนได้ครับประมาณสี่เดือนห้าเดือนได้ครับ
อืม แล้วนี่กลับมาแล้ว ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้
ประมาณครึ่งปอนด์ประมาณนั้นครับ
ก็มาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
เอ่อสามโลเกือบสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สิงห์บุรีครับ
เด็กสิงห์บุรีอยู่แล้วอ่ะฝากเชิญชวนแฟนครับ
ครับ ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สิงห์บุรีด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่นำชัยชนะกลับมาให้ได้ครับผม
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องทูนะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับมาลัยทองไม่ถึงเมืองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนนึงครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไม่ถึงเมืองครับ
อยู่ที่ปทุมมีใครเป็นผู้บังซ้อม
ครับผม ก็นี่ชาวตะลาวทองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เบิกพี่ๆในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดครับผม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอแอตเทวดา
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็เคยดูครับโชว์กับน้องที่ค่ายครับ
อ่ะ มวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอแอตเทวดาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ตัวเองครับ
อ่ะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิข้างบนเลยดีล่าสุดต่อยไหนไว้
ก็เริ่มเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
บางตอ
เปมั่ง แทนนอกเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
เราก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ได้ยังพอดีครับ
ฮะ
พอดี
มาพอดีมาสบายร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับผม ครับ
เขาก็จะมาเกิดเหมือนกันจะให้เขาเกิดก่อนหรือขอเกิดก่อน
ขอเกิดก่อนครับ
ขอเกิดก่อนนะไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็สามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่สุดครับ
อ้าวนี่ขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ไป
เพชรเทวดาต่อสุดนก
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อสลัน
ก็อยู่ที่เดิมที่ระยองนะมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ พวก ซูเปอร์บอย
พี่ อ่าก็พวกพี่ๆในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
เพชรพิเศษ ยี่สิบสองปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าเก้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอมาลายทองเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยเจอ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอมาลายทองวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับเบียดไปเรื่อย
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าเวทีล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
จากัว
เปมั่ง
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนน
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
มาแทนครับ
อ๋อวันนั้นเรามาแทนด้วยวันนั้นต่อยอยู่เวทปล่อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อยวันนี้ต่อยร้อยสิบแปดเนาะเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
สิบแปดพอดี
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเรา
เก้าสิบไฟ
คนจังหวัด
สี่สิบเอ็ด
เด็กศรีสะเกษอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไฟนี้แจ้งเกิดแน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมเพชรนำชัยปาโดอยุธยา
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
ตอนนี้ไม่อยู่พอหลักบุญไฟแรกเลย
ครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
เยอะก็มีพี่ปฏิหารปืนใหญ่ก็เพชรนำโชคก็
เพิ่ม อ่า
แขนอุบลครับเยอะครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบย่างยี่สิบสี่วันนี้ยี่สิบสี่ครับ
สูง สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบสองครับ
ประมาณ น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์บุรี
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยัง
ใช่ไหมครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งกันต่อยยังได้ดูยัง
ดูอยู่ครับก็
เขามวยสไตล์
มวยทรงคล้ายๆครับ
อ่ะวันนี้มาเจอสิงห์บุรี
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ชิงเดินก่อนนะ
ตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้ยเข้าบนเวที
ครับ
ล่าสุดเลยเราไปต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ไฟขาว
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองก็เวทนี้เลยวันนี้เราเมื่อชี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินจุดสี่ครับ
โอ้ยยืดเส้นยืดสายสักนิดเดียวร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
สมบูรณ์ พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
เยอะเอ้ยน่าจะร้อยครับ
ร้อย ร้อยบวกแล้วเนาะคนจังหวัด
ครับ ศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษครับมื้อนี้เชียร์ให้เต็มที่ครับ
วันนี้พอชนะนะ
ครับ
วันนี้คู่เอกช่องถูด้วยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ นะครับ
สวัสดีครับผมชายโทนวอุรชาครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ ประมาณสี่อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วอุรชา
ก็อยู่ที่กรุงเทพเราเนาะมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีพี่เพชรศิลาก็ ฝรั่งในค่ายครับ
อ่าก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายช่วยกันตอนนี้ชายโทนอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าแล้ว
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือให้ซ้าย
วันนี้เลยต้องมาเจอเดชเพชรเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับแต่เคยดูครับ
ไอ้ อ๋อยังไม่เคยกันเลย
ครับผม
และศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
บู๊ดุดันครับ
วันนี้มาเจอเดชเพชรนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับดักออกแข้งครับ
ตามอ่า ตามสไตล์เรานะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอุ้ยก็เบอร์เดียว
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่แหละ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
จากกัว
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสี่ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสามวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองเนาะเมื่อกี้สอบหนักยัง
ครับผม ตอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
มาเกินปอนด์ครึ่งครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะค่ายมาเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ประมาณสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลักเท่าไหร่แล้ว
เกือบจะแปดสิบแล้วครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็เป็นกำลังใจผมนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ ครับ
ครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมไฟนี้
มีเดชยาเพชรเดชแล้วก็ น้องๆพี่ๆในค่ายครับ
อ่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
น่าจะร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบสองครึ่งครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊ครับ
วันนี้เราต้องมาเจอชัยโทนเนาะไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ครับ
เขามวยสไตล์
เตะซ้ายเตะซ้าย
วันนี้มาเจอชัยโทนวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ตามเกมครับ
อ่ะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ตามเนินครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
เซาโตครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะนกครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองเนาะเมื่อเช้าสอบน้ำหนักยัง
ครับ น่าจะเกินปอนด์
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณเจ็ดกว่า
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
เยอะ
หลักร้อยบวกแล้วเนาะคนจังหวัด
ครับ สุราษฎร์ครับ
เด็กสุราษฎร์เอาฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ครับวันนี้ก็ติดตามติดเป็ดด้วยครับก็จะไม่ทำผิดหวังครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับครับ
แต่ก็ผมจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายสิทธิ์ไทยแลนด์แล้ว
อยู่ที่เชียงใหม่ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ก็มีกัปตันทีมเหนือพยัคฆ์แล้วก็ฝรั่งในค่ายช่วยกัน
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ห้าสี่ห้าห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็บู๊แต่ขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับโฟวินเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
อ่ะวันนี้มาเจอโฟวินวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไป ตามเกมเรา
อ่ามีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยเหนือธรณีครับ
เฟรมั่ง
ก็ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
นั้นต่อยร้อยสิบสามเหมือนกันครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็ร้อยสิบสามเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาดสอบยัง
ก็เกินอยู่จุดสามครับ
จุดสามเว้ยก็มีน้ำมีหาอะไรยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณสามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ก็ร้อยกว่า
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้ทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ ครับ
สวัสดีครับผมสัตวัฒน์อวัฒนาครับ
ไปเราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อวัฒนาครับ
อยู่ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อยู่ศรีสะเกษเลยแล้วเนี้ยตอนนี้มี
อยู่อำเภอปางกู
อ่ามีใครไปกู้ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
วันใหม่แสนเก่งครับ
กับเพื่อนพี่ๆนอนในค่ายอยู่กันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
มาห้าเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เข่าฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรลุงเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกัน
ยัง
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยยังได้ดูยัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ อาวุธครบเครื่องครับ
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี ก็ต่อยตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นก็ไปทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
อยู่รังสิตครับ
ที่รังสิตนั้นต่อยกับ
ต่อยกับไอ้
จำได้ไหม เป็นไงอะชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามก็เป็นวันนี้เลยแต่วันนี้เราต่อหนึ่งปอนด์ด้วย
ครับ
อืมไหวไหม
ไหวครับ
ไม่น่ามีปัญหาเนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ เกินนิดนึงครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
น่าจะ หนึ่งปอนด์ครับ
ก็คือมาวิ่งอะนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะของข้านะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ผมมาสามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลักเท่าไหร่แล้ว
ก็ เจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องศรีสะเกษบางกูช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ นำตัวไหนครับ
สวัสดีครับนามสกุลบุรณามวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็สองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บุรณามวยไทยครับ
อยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ที่เดิมเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อม
แล้วเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าแปดห้าเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้มาเจอมาเจอลูกกอกเพชรนะเคยต่อยเขาไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ราชิง
เป็นไงมั่ง
แพ้คะแนน
เคยแพ้เข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ก็นิดเดียว
เบียดกันแล้วเขามวยสไตล์
ที่มือครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้มาล้างตาเขาได้ไหม มั่นใจเลยนะแล้วละแล้วเราต่อยวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ต่อยเขา
ร้อยร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดวันนี้ต่อยร้อยสิบแปดเนาะและล่าสุดเราต่อยใครมา
ต่อยโชคดีครับ
ที่
ที่นี่
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้านี่ร้อยสิบแปดเมื่อเช้ามาอย่างน้ำหนักนี้ชั่งแล้ว
พอดีครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาชำระล้างตาเลยเอาชนะคืนเลยนะคุ้มมากี่กิโลฟันอันนี้
สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบหกครับ
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับเย็นนี้ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ต่อยคู่ที่สามช่องทูด้วย
ครับคู่ที่สาม
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับลูกกอล์ฟเพชรพลพลครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ที่กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนธรรมศาสตร์
ก็ที่เดิมเลยปทุมเนาะแล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมมั้ง
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
แล้วหกแปด
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอนำสุขเนาะเคยเจอมาแล้ววันนั้นเป็นไง
ชนะมาครับ
เคยชนะเขามาด้วยแต่นานยังประมาณ
ปีกว่าเลยครับ
เออวันนั้นชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ขาด
ขาดเลยแต่วันนี้มาเจอกันใหม่นะวันนั้นต่อยเวทร้อย
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดเหรอวันนี้ต่อยร้อยอะไรนะ
สิบแปด
สิบแปดที่วันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม แต่วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันเนาะแต่ประมาทไม่ได้ อันนี้เรามาแทนไหมหรือว่ามวยในรายการ
มวยที่จริงแต่วันที่ยี่สิบหกครับเขาเลื่อนมา
อ๋อ ทั้งคู่เลยอ๋อก็เลยเลื่อนมารู้ตัวกี่วัน
ครับ รู้ตัวประมาณอาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าเราก็ซ้อมอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แต่วันนี้ร้อยสิบแปดถ้าเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาน่าจะขาดนี่
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เรียบร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมย้ำชัยนะเลยล่าสุดต่อยกับใครไป
ล่าสุดต่อยกับเพชรทองแสงครับ
ที่
ที่เกาะสมุย
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
พ่ายแพ้คะแนนเหรอ
แพ้น็อก
แพ้น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้ามันใหญ่ไปหรือว่าไง
ร้อยสิบเก้าพอดีนั่นแหละครับแต่
อืมแต่ไปพลาดอ่าวันนี้เลยพอมาเจอผู้ปรับเก่า
ครับ
มาแจ้งเกิดด้วยคุ้มมากี่กิโล
คุมมา ห้าห้ากิโลหกกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
อุบลราชธานี
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกกอล์ฟเพชรบรมเลย
วันนี้เต็มที่นะขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม
ครับแคนอยู่รุ่งอุบลครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อ่ะที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟนี้
ก็มีพี่แฝดครับ
ครับ
พี่ๆในค่ายครับ
ในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหก
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยประมาณเกือบร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าห้าหกห้าเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอสมิงเดชเนาะไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ไม่เคย ก็ศึกษาครับมวย
เขามวยสไตล์
หมัด
วันนี้มาเจอสมิงเดชวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเด็กแก้ไขวุฒิก็เบอร์ทีล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เสือเพ่นครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสองครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดนี่ต่อยร้อยสิบเก้า
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง เป็นไงบ้าง
เกินนิดนึงหน่อย
ประมาณ
ปอนด์กว่าครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สองสามโลเองครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากช่วยแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ให้หน่อยครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
อ่ะไปกันโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับ เพชรรุ่งสกเอกวินครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
รู้ตัวอาทิตย์เดียวครับ
แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ก็ตอนแรกได้ต่อยกับ สังรบวันที่เจ็ดครับ แต่ก็ถอนไปครับ
เราก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้เลย
ครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สกเอกวินครับ
ก็อยู่ที่เรียบ
ใต้ทางด่วนอุรุพงศ์ครับ
อ่าที่เดิมเราเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
ครับ มีเทพสุทินอัศรีครับ
ก็พวกในค่ายอะเนาะช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าแปดห้าเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอสัตวัฒน์เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
และได้ทันดูได้ทันดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็พอได้ดูมา
เขามวยสไตล์อะไรอะ
น่าจะฝีมือเหมือนกัน
วัน วันนี้มาเจอสัตวัฒน์เนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรค่อยแก้ไขวุฒิโตบนเวที
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนไว้
อยู่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
สั่งลบครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนน
ชนะน็อกครับ
นอกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่เขาต่อยเราปอนด์หนึ่งใช่ไหม
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงรถ
เกินปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่าย
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เจ็ดสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด
อ่ะถึงจะมาแทนรู้ตัวอาทิตย์เดียวแต่ก็เต็มที่นะ
ครับ ครับ
อ่ะขอโชคดีนะครับ
ปากีสถานเอราวัณครับผม
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เกือบกับสามอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณครับผม
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่จังหวัด
ครับ ยะลาครับผม
มีใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
มีพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ปากี
ยี่สิบครับผม
สูงเท่าไหร่
ร้อยสิบสามได้
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ขาวครับ
วันนี้ปากีต้องมาเจอเสือภูมิ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเสือภูมิยัง
ศึกษาครับผม
เขามวยสไตล์
มาฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเสือภูมินะวางเกมวางแผนไงดี
เราดูบนเวที
อ่าล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่
อ่าวันนั้นเจอกับ
สังฟ้าครับผม
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยเก้าเหมือนกันครับ
ก็เวทนี้เลยนะร้อยเก้าเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินครับผม
อยู่ประมาณ
จุดเจ็ด
ก็เหมือนมายืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครนะ
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
สองสามด้วย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบกว่าไฟ
คนจังหวัด
ปัตตานีครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากชาวปัตตานีช่วยด้วยครับปากีสถานเอราวัณครับผม
ทีนี้พร้อมเอาชนะใครนะอ่ะโชคดีก่อนครับ